สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดี FC สวัสดีทุกท่านครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะที่เขามารับชมและฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องในวังเย้าครับ ครับในคลิปนี้ครับในคลิปนี้ก็ว่าสิมานำเสนอครับสำหรับแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางเลขเด็ดเลขดังทางภาคอีสานครับให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับ จากสถิติเนาะครับเนาะจากสถิติของ เซียนนี่เนาะครับเนาะเซียนทางเมืองเลยเนาะครับเนาะจากสถิติของเพิ่นก็เข้ามา11งวดครับ11งวดเนาะครับเนาะแอดก็ได้ไปเจอมาเนาะครับเนาะก็ว่าสมนำฝากพี่น้องครับเพื่อมีเลขตัวใดถือตาต้องใจเพิ่นหรือเปล่าเนาะครับเนาะ เพราะว่าในงวดที่แล้วครับงวดวันที่16มิถุนายนครับ16มิถุนายน2566เนาะครับเนาะเลขเพิ่นก็เข้าไปที่30ครับ แอดก็เห็นแล้วเนาะครับเนาะเห็นอยู่แต่ว่าก็ลองเบิ่งเลขเพิ่นครับว่าจะเข้าอีหลีบ่ครับก็ถือว่าเข้าครับ ถือว่าเข้าครับก็ตรงกันเนาะครับเนาะกับเลขแอดงวดเมื่อกี้ครับ งวดนี้ครับก็มี เลขที่ว่าใกล้เคียงและตรงกันนะครับก็ว่าสิไม่อยากเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะฝากท่านผู้ชมทุกคนครับสำหรับแนวทางครับสำหรับแนวทางเนาะครับแนวทางของแอดนะครับเนาะ สำหรับเลขคำนวณเลขสูตรสูตรบนสูตรล่างนะครับเนาะจะวิเคราะห์ทยอยลงให้พี่น้องให้ FC ทุกท่านนะครับเด้อสาเนี่ยกะ อย่าว่ากันนะครับเด้อกัทยอยลงเรื่อยๆครับทยอยลงเรื่อยๆนะครับเนาะทุกคนครับผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังครับครับฝาก กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้นำนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยครับสิบ่พลาดแนวทางครับเพราะว่าหลายท่านก็ว่า คอมเมนต์มาบอกว่า คลิปบ่แจ้งเตือนครับคลิปบ่แจ้งเตือนนะครับเนาะทาง YouTube ก็ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับถ้า โทรศัพท์ผู้ใดบ่แจ้งเตือนนี่ก็ กดไม่ครับกดกระดิ่งให้ครับกดยกเลิกกระดิ่งแล้วก็กดไม่ครับมันจะแจ้งเตือนมาเองนะครับเนาะสำหรับระบบของ YouTube ครับเพราะว่าแอดนี่บ่ได้เฮ็ดคลิปมานานครับมันเลยบ่แจ้งมันเลยบ่ส่งคลิปให้เนาะครับเนาะ ครับอย่าบอกหลายแย่ห่างเนาะครับเนาะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมทุกผู้คนนะครับเด้อผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่งวังยาวครับจังใด ทางช่องกับเป็นแชร์สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเด้อบ่สนับสนุนทางสังคมครับเด่นการพนันในสิ่งนะครับเนาะเลขทุกตัวครับกับมีเทิงเขาเทิงหลุดครับ จังใดก็ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะมักกระจังจัดคัดกระพานมาเป็นอย่างนะครับเด้อ สำหรับแนวทางครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมครับนี่ครับจากสถิติเนาะครับเนาะจากสถิติ งวดที่แล้วของเพิ่นครับ เซียนผาขาวครับ เซียนผาขาวงวดวันที่16มิถุนายน2566นี้เนาะครับเนาะ วิ่งบนรางครับเลขวิ่งเพิ่นครับมันเน้นมาให้ เน้นมา6กับ4เนาะครับเนาะ6กับ4แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้ครับ63 64 60 30 40ครับเข้าไปที่รางตรงๆครับเพิ่นจะให้มาทีละ5 6คู่เนาะพี่น้องครับบนรางเนาะครับเนาะให้ทีละ5 6คู่ครับ ก็ถือว่าเขาเพิ่นเนาะครับเนาะตรงๆไม่ต้องกลับครับตรงๆไม่ต้องกลับนะครับแล้วสำหรับแนวทางเพิ่นครับ ส่วนงวดนี้ครับ งวดวันที่1กรกฎาคมครับเนาะสำหรับเซียนผาขาวครับจากจังหวัดเมืองเลยครับเพิ่งไหมาครับงวดที่เพิ่นไหมา6คู่ครับไหมา6คู่6หางเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ไหมาคือเก่าครับสำหรับวันที่1กรกฎาคมครับมาเบิ่งน้ำกันเลยครับนี่ครับ วิ่งบนล่างครับ6กับ4วิ่งบนล่าง6กับ4นะครับเด้อ จับคู่ให้40 41 42 61 63 62 3ตัวครับเม็ดเดียวหางเดียวครับสำหรับ เลขเซียนผาขาวก็คือ642นะครับเด้อ เน้นไปที่2หางครับ42กับ63ครับ มีเลขตัวหนึ่งครับตรงกับแอดนะครับเนาะเลขที่แอดมาก็คือ63ครับ ถามว่าเลขนี่ในเลขของเพิ่นนี่ครับมักบ่ครับแอดมักดูครับแต่แอดมักอยู่2หางครับ มักอยู่2หางนะครับเด้อมีผู้ใดมักคือแอดหรือเปล่าครับแอดมักเลขเพิ่นมักประโยชน์ดีครับเลขเพิ่นมักเลขของเพิ่นนี่แอดมักอยู่ที่61กับ63นะครับเด้อ บ่ฮู้มันจะมาหรือเปล่าแต่ว่าแอดชื่นชอบครับชื่นชอบเลขตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับแนวทางวันนี้มาฝากพี่น้องฝากท่านผู้ชมครับเด้อจังใดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับเนาะสำหรับแนวทาง เลขเด็ดดังทางภาคอีสานครับสำหรับหวยสูตรเลขสูตรกะของแอดกาสินนำเสนอให้ท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังคือเก่าครับก็ทยอยลงทำคลิปลงเรื่อยๆเนาะครับเนาะให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับ อันนี้ก็ใช้สถิติเพิ่นเดินดีครับสถิติเพิ่นเดินดีเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้ถูกมา11งวดครับงวดที่แล้วก็ลองเบิ่งครับก็ถือของเพิ่นนี่ดีครับ วันนี้ก็เลยอยากเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะฝากท่านผู้ชมครับเพื่อมีเลข ตัวใดเนาะครับเนาะถึกตาต้องใจให้ท่านผู้ชมครับได้พิจารณาเบิ่งครับ ครับในคลิปนี้ครับ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบนะครับเด้อจะได้กันทั่วอีกครั้งครับสำหรับแนวทางเซียนผาแดงเนาะเซียนผาขาวครับขอโทษขออภัยแล้วครับเนาะอ่านผิดครับสำหรับเซียนผาขาวนะครับเด้อ ย้ำอีกครั้งนะครับเนาะ สำหรับเซียนเมืองเลยครับ1กรกฎาคมครับ1กรกฎาคม66ครับวิ่งบนล่าง6กับ4จับคู่ให้40 41 42 61 63 62 3ตัวหางเดียว6 4 2ครับ เน้นไปที่2หาง42กับ63นะครับเด้อ42กับ63ครับนี่บ่ได้ถึงตาต้องใจหรือเปล่านะครับเนาะ ครับในคลิปนี้ครับแขกทุกคนครับแคปหน้าจอไปเลยครับเด้อแคปหน้าจอไปเบิ่งครับแคปหน้าจอไปเบิ่งครับ ไปพิจารณาเบิ่งกับเซียนอื่นและเลขของแอดนะครับเนาะสินำเสนอให้ท่านผู้ชมครับ ว่าเลขตัวใดมันคือกันเลขตัวใดมันน่าจะเข้าน่าจะมานะครับเนาะจะได้ทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้ทุกคนครับเด้อเดินทางไปในกะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกผู้คนครับบ่เจ็บบ่จนบ่ไข้บ่ป่วยนะครับเนาะมีเงินแสนเมื่อล้านใส่สุขผู้ทุกคนนะครับเด้อจะได้ทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอีกครั้งนะครับเนาะทุกคนครับ มีช่วงเวลาวันที่1กรกฎาคม 2566สุผู้คนนะครับเด้อจะได้ก็เริ่มฝาก กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อสิบ่พลาดแนวทางครับเวลาแอดคำนวณเลขหรือสูตรให้เบิ่งครับเพราะว่าบางท่านก็ว่า คลิปบ่แจ้งเตือนคลิปบ่เห็นคลิปเนาะครับเนาะเพราะว่าบางท่านกดติดตามแต่บ่กดกระดิ่งไว้นำครับ คลิปก็เลยบ่ไปหาครับ ครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพอไหมครับขอสวัสดีครับ